ยังคงเกาะติดกระแสการจ่ายเงินเยียวยาเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมซึ่งกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการเราชนะก็แล้วก็ม.33 เรารักกันรวมไปถึงคนที่ถือบัตรคนจนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะได้รับนะคะทั้งหมดในส่วนของการจ่ายเงินงวดแรกวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคมนี้สัปดาห์ละ 1,000 บาทซึ่งกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์รวมกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่ได้สิทธิ์ในโครงการเราชนะมีบัตรคนจนด้วยนะคะแล้วก็ได้สิทธิ์ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่ง Esan Zap เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอยู่ในกลุ่มโครงการเราชนะด้วยก็จะได้รับเงินด้วยเช่นกันและทีนี้กลุ่มที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ข่าวแว่วๆมาไม่ใช่แว่วๆละค่ะเป็นเรื่องจริงเลยนะคะท่านจะได้รับสิทธิ์2เด้งเด้งแรกคือโครงการเราชนะเด้งที่2ต่อกันเลยคือในส่วนของถ้าหากคนละครึ่งเฟส3มาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็กลุ่มพิเศษก็คือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงินในโครงการในส่วนของคนละครึ่งโอนให้200 บาทต่อเดือนเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็รวมระยะเวลาทั้งหมด6เดือนรวมแล้วอยู่ที่ 1,200 บาทค่ะและทีนี้วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามอีกเรื่องหนึ่งก็คือโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวถ้าหากมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางออกมาล่าสุดนะคะ พี่น้องที่อยู่ในโครงการประกันรายได้ทั้งคนที่ค้างจ่ายทั้งคนที่ตกค้างรวมไปถึงประกาศเกณฑ์กลางออกมาล่าสุดงวดล่าสุดจะได้รับเงินในโครงการประกันรายได้หรือไม่วันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะยืนยันชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชมในส่วนของที่ไปที่มา สำหรับการรู้ว่าทำไมถึงต้องจ่ายเงินก่อนที่จะนำเรื่องนี้เข้าครม.ที่ไปที่มาก็คือมาจากการให้สัมภาษณ์ของคุณกุลยาตันติเตมิตรโฆษกกระทรวงการคลังนะคะได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ TNN ออนไลน์ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับเราชนะและม.33 เรารักกันถ้าหากเป็นไปตามนี้นะคะจะนำชงเข้าครม.เร็วสุดวันที่ 11 พฤษภาคมนี้แล้วก็เตรียมแผนการจ่ายหากมีการประชุมออกมาอนุมัติออกมาจ่ายได้เร็วที่สุดม.33 น่าจะเริ่มงวดแรกสัปดาห์แรก 20 พฤษภาคมค่ะแล้วก็เราชนะงวดแรกก็คือ 21 พฤษภาคม21 พฤษภาคมนี้คือได้ทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ถือบัตรคนจนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็กลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะคะ ทีนี้มันจะมีคำถามนะคะว่า ในส่วนของรู้ได้อย่างไรแล้วก็ยืนยันจากไหนว่าจะมีการจ่ายจริงอันนี้สารแซบไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็ได้รับการยืนยันมาแล้วนะคะรวมไปถึงกรมประชาสัมพันธ์เขต 7ก็ได้รับการยืนยันมาแล้วถือว่าเป็นข่าวดีค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวดีมากๆที่เราทราบแล้วแหละว่าเราจะได้รับเงินวันไหนอีกเรื่องนึงค่ะวันนี้สารแซบจะพาคุณผู้ชมมาตามในเรื่องของโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วยเช่นกันซึ่งตอนนี้นะคะโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาถึงงวดล่าสุดแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงส่วนต่างประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 2563/64 งวดที่ 26 ราคาอ้างอิงงวดที่ 26 สำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ความชื้นไม่เกิน 15% นะคะคุณผู้ชม ในส่วนของชนิดแล้วก็ราคาอ้างอิงแล้วก็ส่วนต่าง ถ้ามองในส่วนของข้าวหอมมะลิตอนนี้สิ้นสุดฤดูกาลไปแล้ว แต่จะเหลือในส่วนของข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ราคาอ้างอิงจะอยู่ที่ 11,640 บาท 78 สตางค์ จ่ายส่วนต่างที่ทางรัฐต้องจ่ายให้อยู่ที่ 2,359 บาท 22 สตางค์ ข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้าราคาอ้างอิงอยู่ที่ 9,304 บาท 22 สตางค์ ส่วนต่างที่จะได้รับอยู่ที่ 695 บาท 78 สตางค์ มาดูข้าวหอมประทุมธานีนะคะ ราคาอ้างอิงอยู่ที่ 1748 บาท 92 สตางค์ ส่วนต่างก็อยู่ที่ 251 บาท แล้วก็ตามมาด้วยข้าวเหนียวค่ะ ในส่วนของข้าวเหนียวก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาอยู่ที่ 1720 บาท 49 สตางค์ ในส่วนของการจ่ายส่วนต่างก็ 12,790 บาท 51 สตางค์นะคะคุณผู้ชม นี่คือการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงล่าสุดออกมานะคะ และก็ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ทางกรมประชาสัมพันธ์ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ยังไม่ระบุว่าจะมีการจ่ายเงินวันไหน รอวันจ่ายแล้วก็รอวันประกาศจากทางธกสอีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนคนไหนที่อยู่ในโครงการเราชนะ คนไหนที่อยู่ในถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็คนไหนที่เข้าร่วมโครงการเราชนะในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน รอโอนเงินค่ะ วันที่ 21 พฤษภาคมนี้ 1,000 นะคะ เข้าบัตร แล้วก็เข้าบัตรประชาชน เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เข้าแอปเป๋าตังได้เลยค่ะ เอาเป็นว่า Esan Zap จะรีบนำข้อมูลข่าวสารเรื่องการเยียวยามาฝากอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม หากคลิปนี้ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ